นำเสนอข้อมูลเรือนจำจังหวัดพะเยา ควบคุมผู้ต้องขังโทษจำคุกไม่เกิน สิบห้า ปีความจุมาตรฐานชาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนหญิง หนึ่งร้อยแปดสิบหก คนตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านต่อม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการนายวิษณุถามาผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพะเยาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตรากำลังเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดพะเยาข้าราชการ แปดสิบเอ็ด คนพนักงานราชการ สิบ คนลูกจ้างเหมาบริการ สอง คนรวม เก้าสิบสาม คน จำนวนผู้ต้องขังณวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาย หนึ่งพันแปดสิบ คนหญิง เก้าสิบเจ็ด คนรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนแบ่งตามฐานความผิดได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พรบยาเสพติดให้โทษคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสามห้าสอง ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสี่ห้าสาม ความผิดเกี่ยวกับเพศคิดเป็นร้อยละ สองจุดศูนย์เจ็ดสี่ ความผิดต่อชีวิตคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเก้าหกห้า ฐานความผิดอื่นๆคิดเป็นร้อยละ สองจุดหนึ่งเจ็ด การบริหารความจุของผู้ต้องขังในเรือนจำความจุมาตรฐานของเรือนจำชาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนหญิง หนึ่งร้อยแปดสิบหก คนความจุมาตรฐานของเรือนจำโครงสร้างเบา สามร้อย คนความจุมาตรฐานของเรือนจำชั่วคราวร่องห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนความจุที่เรือนจำสามารถรองรับได้ตามหลักเกณฑ์การบริหารความแออัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชาย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนหญิง สองร้อยสี่สิบสอง คน การพักการลงโทษและลดวันต้องโทษจำคุกหนึ่งการพักโทษการลงโทษเป้าหมายที่กรมราชทัณฑ์กำหนด เจ็ดสิบสอง คนดำเนินการได้ ห้าสิบสอง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสามสอง การลดวันต้องโทษเป้าหมายที่กรมราชทัณฑ์กำหนด ห้าสิบสาม คนดำเนินการได้ สามสิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดศูนย์สาม ด้านการฝึกวิชาชีพและการพัฒนาพฤตินิสัย การฝึกวิชาชีพช่างไม้เบื้องต้นโดยการเปิดวิดีทัศน์ที่กรมราชทัณฑ์ทำเป็นสื่อให้กับผู้ต้องขังและการฝึกวิชาชีพการทำไม้กวาดดอกหญ้าโดยได้รับการฝึกอบรมจากวิทยากรภายนอกเรือนจำ การฝึกวิชาชีพสาวไหมโดยได้วิทยากรจากศูนย์หม่อนไหมจังหวัดน่านเข้าฝึกอบรมและการฝึกวิชาชีพช่างปูนโดยใช้วิทยากรเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดพะเยาที่สำเร็จการศึกษาสาขาวิชาชีพอุตสาหกรรมก่อสร้างและการผังเมือง การฝึกวิชาชีพนวดแผนไทยและการอบรมทำบัญชีครัวเรือนและภาษาต่างประเทศ การอบรมหลักสูตรมัคคนายกและการอบรมสักษสมาธิสมาธิยกใจสู่สวรรค์โดยสถาบันพลังจิตตานุภาพ การอบรมหลักสูตรปรับเปลี่ยนพฤตินิสัยและการอบรมหลักสูตรชุมชนบำบัด ผู้ต้องขังเด็ดขาดที่มีงานทำและมีรายได้ปันผลในเรือนจำจังหวัดพะเยาไตรมาสที่ สี่ เดือนกรกฎาคมผู้ต้องขังมีงานทำจำนวน สองร้อยแปดสิบหก คนมีรายได้รวมของผู้ต้องขัง ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทมีรายได้เฉลี่ยต่อคน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดสอง บาท ผลการดำเนินงานโครงการศูนย์แคร์ Care Support ผู้เข้าใช้บริการของศูนย์แคร์จำนวน สามร้อยห้าสิบหก คนผู้พ้นโทษที่ได้รับการติดตามในระบบ Care Support และอยู่ในสถานะมีงานทำ หนึ่งร้อยสิบ คน ด้านการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข มีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำจำนวน หกสิบห้า รายคิดเป็นสัดส่วนอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหนึ่งคนต่อจำนวนผู้ต้องขัง สิบเจ็ด คนซึ่งเกณฑ์ที่กรมราชทัณฑ์กำหนดอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหนึ่งคนต่อผู้ต้องขัง ห้าสิบ คน แพทย์จากโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าตรวจสุขภาพผู้ต้องขังโรคทั่วไปสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จิตแพทย์เข้าตรวจสามเดือนครั้งและหากมีผู้ต้องขังจิตเวชเข้าใหม่หรือหากตรวจพบว่ามีผู้ต้องขังที่มีอาการทางจิตประสาทก็จะไปปรึกษากับจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อขอรับยามาให้รับประทานก่อนและรอพบจิตแพทย์อีกครั้งจำนวนผู้ต้องขังจิตเวชเรือนจำจังหวัดพะเยาจำนวนชาย ยี่สิบสาม คนหญิง ห้า คนรวม ยี่สิบแปด คน ทันตแพทย์จากโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าตรวจผู้ต้องขังภายในเรือนจำเดือนละหนึ่งครั้ง ห้องสำหรับผู้ต้องขังป่วยนอนรักษาที่โรงพยาบาลพะเยาโดยโรงพยาบาลพะเยาได้แบ่งภายในตึกอายุรกรรมจำนวนหนึ่งห้องสองเตียงให้กับผู้ต้องขังเพื่อรักษาตัว มุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขเรือนจำจังหวัดพะเยาดำเนินการก่อสร้างมุมราชทัณฑ์ปันสุขจำนวนสี่แห่งได้แก่มุมที่หนึ่งภายในแดนการศึกษามุมที่สองภายในแดนผู้ต้องขังหญิง มุมที่สามเป็นรถราชทัณฑ์ปันสุขเคลื่อนที่มุมที่สี่ภายในแดนแรกรับเพื่อให้ผู้ต้องขังที่ใช้บริการมีความรู้ด้านสุขภาพและการปฏิบัติตัวในเรือนจำการดำเนินงานตามโครงการพระราชทานโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ สรุปผลการดำเนินงานทั้งหมดมีจำนวน สิบห้า รุ่นรวมผู้ต้องขังผ่านการฝึกอบรมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คนข้อมูลณวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการจัดอบรมรุ่นที่ สิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึงวันที่ แปด มิถุนายน จำนวนผู้ผ่านการอบรมจำนวน เก้าสิบเจ็ด คน การดำเนินงานตามข้อเสนอแนะผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรม ปัจจุบันเรือนจำจังหวัดพะเยาดำเนินงานตามโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์โครงการราชทานปันสุขโครงการกำลังใจและโครงการ To be Number One โดยเรือนจำจังหวัดพะเยาได้ดำเนินการเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่องลงในระบบฐานข้อมูลผู้ต้องขัง สิบเจ็ด ระบบของกรมราชทัณฑ์และรายงานให้กรมราชทัณฑ์ทราบ ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาด ถนน วัด ส่วนราชการ และสถานที่สาธารณะเนื่องในวันสำคัญต่างๆ พร้อมรายงานให้กับกรมราชทัณฑ์ทราบ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของจังหวัดพะเยาเนื่องในวันสำคัญพร้อมรายงานให้กรมราชทัณฑ์ทราบ ด้านการจัดระเบียบเรือนจำการจัดระเบียบเรือนจำผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการเข้าตรวจเพื่อจัดระเบียบภายในเรือนจำเป็นประจำพร้อมรายงานให้กับกรมราชทัณฑ์ทราบในรูปแบบรายงานทางไลน์และรทสิบเจ็ดที่กรมราชทัณฑ์กำหนด เข้าตรวจจัดระเบียบการปรุงอาหารสุกในแดนสูทกรรมและแดนหญิงให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กรมราชทัณฑ์กำหนด เข้าตรวจจัดระเบียบการตรวจสอบระบบไฟฟ้าแรงสูงแนวกำแพง เข้าตรวจสอบการปรับปรุงอาคารฝ่ายทัณฑปฏิบัติที่ได้รับงบประมาณจากกรมราชทัณฑ์ เข้าตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ในกระบวนการส่งตัวผู้ต้องขังไปศาลและสถานที่คุมขังผู้ต้องขัง ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน ปัญหาบ้านพักข้าราชการทรุดโทรมไม่สามารถเข้าพักอาศัยได้เนื่องจากมีอายุการใช้งานเป็นเวลา สี่สิบสาม ปีปัจจุบันตามข้อเสนอแนะของผู้ตรวจกระทรวงยุติธรรมเรือนจำจังหวัดพะเยาได้ดำเนินการจัดทำคำของงบประมาณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปยังกรมราชทัณฑ์ ปัญหาระบบน้ำประปาระบบนำส่งน้ำขึ้นสนิมและอุดตันไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากมีอายุการใช้งานเป็นเวลา สี่สิบสาม ปีปัจจุบันตามข้อเสนอแนะของผู้ตรวจกระทรวงยุติธรรมเรือนจำจังหวัดพะเยาได้ดำเนินการจัดทำคำของงบประมาณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปยังกรมราชทัณฑ์ จบการนำเสนอโดยนายวิษณุถามาผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพะเยา